เจ้าแม่ครับ ลูกช้างเนี่ยอยากมีเมียกับเขาบ้าง ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ขอรวยๆเลยนะครับ
นั่งยิ้มหาแปะมึงเหรอ มึงว่างมากไง ไปทำกับข้าวดิไป ยังอีก ไป
คนก่อน ด่าเช้าด่าเย็น คนต่อไป ลูกช้างขอคนที่ไม่ด่า เชื่อฟัง เฮีย ยังเจ็ม
ป๊อป
หวัดดี
ไอ้ป๊อป กูอยู่นี่ นี่เมียกู
อ้าวเอ้ยว่าไงเพื่อนแหมไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะ เด็กใหม่วะ
เมียกูครับ คนเนี้ยคบจริงจังเว้ย เป็นลูกเจ้าของร้านทองด้วย
ปาด แบบนี้มันก็ตกถังข้าวสารนี่วะ
เพื่อนก็พูดเกินไป ว่าแต่เพื่อนเถอะ เมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีวะ เฮ้ย หัดทำตัวเป็นโลเป็นพายบ้างดิ ไม่ใช่วันๆ เอาแต่ดูพรหับอะ ไปละ ไว้เจอกัน ไปจ้ะ
<laughs> ดูบอลขับแล้วมันยังไงวะฮะลุงข้างบ้านกูอายุแปดสิบก็ยังดูอยู่เลย เว้ย นี่กูมาถึงจุดนี้แล้ววะเนี่ย เอาวะ ลองสักครั้งจะเป็นอะไรไป เจ้าแม่ครับ คือ ผมก็อยากมีเมียเหมือนกับเขาบ้างครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมขอรวยๆเลยนะครับเจ้าแม่ ผมจะเอาไปขิงเพื่อนผม สาธุครับ ในที่สุด กูก็มีเมียกับเขาสักทีโว้ยไอ้ป๊อบไม่เสียชาติเกิดแล้ว แถมยังได้คนรวยเป็นถึงลูกเจ้าของร้านทองอีกแม่กูนี่มันโชคดีจริงๆเลยโว้ยสุดยอดจริงๆเลยกูเนี่ย
เฮ้ย บ่นเลยวะหนวกหูคนจะนอน
ตัวเอง เขาเองตัวเองเมื่อคืนเรายัง กันอยู่เลยนะตัวเอง
โอ๊ยพูดมากน่ารำคาญ หิวแล้วเนี่ยข้าวเช้าเตรียมยังฮะ อ้าว ถ้าตื่นมาอีกทียังไม่มีข้าวให้กินนะ โดนแน่ ยังอีก
อันแน่ มุกใช่ปะ ขำนะเนี่ยเกือบเนี่ยละพี่เนี่ยก็เกือบขำเหมือนกัน
หายขำยัง
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยวะ เหี้ยบอกแล้วมึงเนี่ย อ่ะ มาแก้บนแล้วนะเจ้าแม่ นี่เจ้าแม่ ผมถามจริงเหรอนะ เจ้าแม่ตั้งใจให้ปะเนี่ย ถ้าเจ้าแม่ให้แบบเนี้ย ไม่เอาก็ได้เอาคืนไปเลย โธ่ด่าเช้าด่าเย็นกลางคืนตกดึกปลุกผมขึ้นมาด่าอีก กูจะบ้าตาย เอาใหม่แล้วกันนะ ครั้งนี้ผมขอดีๆเลยนะ ขอเมียที่ไม่ด่าเชื่อฟัง ตามนั้นเลยนะครับ เราเลิกกันเถอะ yes ยาฮู มันต้องอย่างนี้สิวะ เครื่องจักรพลังด่าออกไปจากชีวิตกูแล้ว คนต่อไปเนี่ย ต้องของแท้แน่นอน <laughs> ตื่นได้แล้วจ้าที่รัก เห็นเพื่อนน้องบอกว่า บ้านน้องอ่ะ มีสวนทุเรียนเป็นร้อยไร่เลยไม่ใช่หรอ พี่อ่ะ อยากจะพาพ่อกับแม่พี่เนี่ยไปเยี่ยมเหลือเกิน พี่เนี่ย รักน้องมากๆเลยนะ พี่อยากได้ยินคำว่ารักจากปากน้องมากเหลือเกิน เมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลย มีแต่พี่เนี่ยโม้อยู่คนเดียว บอกว่ารักให้พี่ฟังชัดๆได้ไหมจ๊ะ ไม่เอาแอะสิจ๊ะ บอกว่ารักบอกว่ารัก โอ้แม่คุณ ไอ้แล้วก็นึกว่าขี้อายไม่กล้าพูดโถถังเป็นใบ โอ้ เราขยันพูดซะด้วยแอะแอะแอะอยู่นั่นน่ะ นี่ ถามจริงเหรอนะ กวนกันไหมเนี่ยฮะ โห ให้มาแต่ละอย่าง เครื่องจักรพลังด่าบ้าง สาวใบ้บ้าง ขอแบบไม่ด่าไม่ใบ้บ้างได้ไหมครับ ครั้งเนี่ย ขอครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะ ถ้าให้ไม่ตรงปกแล้วก็ เตรียมโดนโค่นได้เลยคอยดูแล้วจะต่อแน่
เฮ้ยป๊อป ยืนบ่นอะไรคนเดียววะ
มีอะไร
นั่นแหละ เสียงเย็นชาชนะ จะบอกว่าอาทิตย์หน้าวันเกิดกูไปบ้านกูด้วย หรือจะพาแฟนไปด้วยก็ได้นะ อ๋อ ลืมไป แฟนไม่มี
นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรี หวังว่าเจ้าแม่คงจะเข้าใจนะครับ
อ้าว ไอ้ป๊อป มาแล้วเหรอวะ เฮ้ย มากับแฟนซะด้วยนี่แฟนตัวจริงไหมเนี่ย
ก็จริงดิวะเห็นเป็นตุ๊กตายางไง
แม่หยอกนิดหยอกหน่อยทำเป็นขึ้นมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
นี่ เองไม่รู้หรอกว่าช่วงเนี้ยกูไปเจออะไรมาบ้าง
เฮ้ย ธรรมดาเว้ย กว่าเราจะเจอคนที่มันคลิกลงตัวเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา แต่แฟนแม่งสวยว่ะ
แน่นอนดิวะ เนี่ย ลูกเจ้าของตลาดท้ายซอยเลยนะเว้ย คนเนี้ยโอเคที่สุดในชีวิตกูแล้วเว้ยเพื่อน
ว้าไม่ธรรมดา
มีไปสักมาด้วยนะ ตัวเองตัวเอง โชว์ให้เพื่อนเขาดูหน่อยดิ โชว์เลยโชว์เลย แหม เขินซะด้วย
เออ พูดถึงรอยสัก วันก่อนเว้ย ไปงานสวดพานยักษ์มา ของขึ้นกันเต็มเลยอุ้ยพูดละขนลุก เดี๋ยวเปิดให้ดูเว้ย ลากูลงกูเยกูลงกูลากูลงกูลงกูลงกูลากูลงกูลงกูลากูลงกูลากูโยกูลงกูลงกูลงกูเยกูลงกูลากูลงกูลงกูลงกูลูปีกูลงกูเยกูลงกูลากูลงกูลงกูลงกูลูปีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ป๊อป เฮ้ย แฟนมึงมีของเหรอวะ แฟนมึงสักอะไรวะ
แฟนกูไม่ได้สักของอะไรทั้งนั้นหรอก มันสักคิตตี้
เฮ้ย
เนี่ยเจ้าแม่ส่งอะไรมาให้กูอีกแล้วเนี่ย หัวกูจะปวด
เฮ้ย
มึงรอกูแป๊บนะเดี๋ยวกูมา
เฮ้ย มึงจะไปไหน กลับมาดูแฟนมึงก่อน
กูก็จะไปโค่นต้นไม้ต้นนั้นไง ถ้าวันเนี้ยกูไม่โค่นต้นนั้นนะนะ อย่าเรียกว่าไอ้ป๊อป
เฮ้ย เฮ้ย ตัวเอง ตัวเองมานี่ พี่จะปกป้องเธอเอง อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เว้ย